ผมคิดว่าสู้ได้ในเรื่องความหล่อแต่ความอร่อยผมชนะครับ
ขอภาพเลยค่ะ
เราก็ยืนงงเหมือนกัน อะไรวะนะ
ขนาดนี้ยังไม่รู้อีกเหรอ
แล้วมันก็ม้วนซะยาวเลยอันนี้พูดจริงๆไม่รู้เลย
ไม่มีกันหรือไง
โอเคสตันนิดนึงใช่เหรอจริงเหรอตัวเดียวอันเดียวครับ
ของ
วัวครับ
ถูกต้องค่ะ จะให้เพื่อนหรือเอาไว้เอง
อยากได้ไหม
ให้ให้อะไรพี่นะ
<laughs> กำลังชั่งอยู่ในใจว่ากูจะเก็บไว้ดีหรือโยนดีวะ
ผมคิดแล้วไอ้นี่มันโยนมาให้ผมแน่แล้วแต่
เก็บไว้เองครับ
เก็บตัวเดียวอันเดียวไว้ส่วนเก่ง
คิดว่าภาพต่อไปมันน่าจะได้ยากกว่านี้
หนังหมูค่ะ
ตอนเปิดมาข้างๆเป็นหนังหมูเปลี่ยนใจทันไหมเนี่ย
หนังหมูก็ง่ายกว่าของเชฟบิวอะแต่ไม่รู้ว่าสักยันต์หรือเปล่าเนี่ยเหนียวหรือเปล่า
บิวตัวเดียวอันเดียวกับเก่งหนังหมู
คู่เนี้ยเข้มข้นสูสีเพราะว่าต่างคนก็เก่งเหมือนกัน
มวยถูกคู่นะ
ทีมสีน้ำเงินนะเก่ง
อันนี้เป็นอาหารสไตล์ฝรั่งเศสผมทำเป็นมาเบรหัวหอม compost sweet sour เสิร์ฟคู่กับกะหล่ำดอกใส่ aceto balsamic ผมมั่นใจรสชาติองค์ประกอบครบ ชัวร์
โอ้โห นี่อะไรวะ มันมันมันเหนียวมันนึกแบบ ผ่านไม่ได้เคี้ยวอย่างไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงชิมเนาะ ดูดูดิอันนี้แค่หนึ่งแผ่นนะครับ ผมยังกลืนไม่ได้เลยอันนี้กี่แผ่นนะทั้งหมดสิบกว่าแผ่นทำเป็นชั้นด้วยมาหั่นยังไงอะ แผ่นแรกยังหั่นไม่ได้เลย ไปหักทำใหม่แล้วกันครับ โอเค ศูนย์คะแนนครับ เก่งมีปัญหาอะไรกับผมไหมครับ ไม่ยอมรับเหรอครับ สมมติเราไม่พอใจไม่ยอมรับเดินออกได้นะครับ เราทำอาหารก็ต้องอร่อยมั่งไม่อร่อยมั่งต้องมีดีมั่งพลาดมั่ง
ผมยอมรับครับผมไม่ได้บ้าอะไรครับ
เราต้องมืออาชีพหน่อยนะครับ
ผมมืออาชีพอยู่แล้วครับ ผมไม่ได้มีปัญหาผมยอมรับการตัดสินใจเขาเป็นกรรมการแค่ไม่พอใจอย่างน้อยตัวเองอย่างต้องได้สักหนึ่งคะแนนด้วยรสชาติถูกปะ
โอเค ทีมสีแดง
เมนูเป็นตัวเดียวอันเดียวนะครับเอาไปตุ๋นในน้ำข่าตะไคร้ใบมะกรูดเสิร์ฟคู่กับซอสต้มยำตัวซอสเนี่ยจะเน้นให้รสชาติออกเปรี้ยวนำขึ้นมาหน่อยครับ
โอ้โห กระดูกเสิร์ฟด้วยเหรอครับ วัตถุดิบหลักตัวเดียวอันเดียวนะครับเหนียวแข็งเหมือนกัน
ครับเชฟ
ผมกินไม่ได้ครับ
ครับเชฟ
ผมให้ศูนย์คะแนนครับ
ครับ เชฟเก่งก็ดูหงุดหงิดนะครับอาจจะรู้สึกว่ามันควรจะได้คะแนนมากกว่านี้แต่ทีเนี้ยเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของกรรมการด้วย
อย่าไปซีเรียส
Haley Konya, H group.